Siren Head Night School ไปหาที่แอบดีกว่า ก็อันนี้เป็น part สามแล้วนะครับ แล้วทุกคนรู้ไหมครับทำไมผมชอบ Survive the Killer ผมชอบการหนี killer แล้วก็แอบแล้วก็จุกอะครับ ชอบอย่างนั้นแล้วก็การเอา Siren Head มาแล้ว มาแล้วอะแอบก่อน Siren Head is her <laughs> แปลว่าอะไรนะ ผมไม่เข้าใจ อ้าวเอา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 เพื่อนล้มแล้ว เพื่อนล้มแล้ว ชัวร์ โอ้ยมาแล้วหนีก่อนหนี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 ก่อน โห วันนี้ผมจะรอดไหมเนี่ยครับ โอ้ยตายกันเยอะเลย ตายกันอย่างเป็นหมู่คณะเลย เฮ้ย no camping มาแล้ว ว้าย มีอะไรมาเพื่อน ว้าย ว้ายมาแล้ว หนีก่อน โอ้ย หืมล้มอีกแล้ว Help me เพื่อน เพื่อนช่วยหน่อย เอาเพื่อนตายแล้ว เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อย ผู้หญิงคนนี้เป็นเหรอ Help me เพื่อน เพื่อนช่วยหน่อย โห ตายเลย เพราะเพื่อนตัวเดียวเลยเนี่ยที่ไม่ช่วยเรา เปลี่ยน skin แล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ เปลี่ยน skin ผมซื้อในที่สุด ผมก็ปลดล็อก Siren Head ได้แล้วหนึ่งพันบาทนะครับ เอาอันนี้ดีกว่า Singer อะไรก็ไม่รู้ ใครรู้จัก Singer บ้างเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่ามีโพพกายด้วย เจสันก็มี ตัวตลกก็มีคุณยายแกนนี่ก็มีแจน the Killer ก็มีเจฟ the Killer ก็มีเดฟเฟนก็มี ด็อกเตอร์เดวิดก็มีชักกี้ก็มี skin ตัวเองก็มาครับ มีหลาย skin เลย Happy the Clown ก็มีห้ามหนึ่งพันบาท Screamer ก็มี มีเลเวลยี่สิบห้าเลย แต่ผมเอ้าฆ่าได้หมดเลย โห คนนี้เขาเล่นเก่งอะ Siren Head ซะด้วย ไหนเนาะคนที่เป็น อ๋อ คนนี้ไง คนเดียวคนนี้ ผมจะได้เป็นไหมเนี่ย รอบนี้ ใช้ killer อะไรดี killer Clown แล้วกัน ใช้ killer Clown ตัวตลก มาเลยมา ด็อกเตอร์เดวิดก็มี ใช้แล้วกัน ด็อกเตอร์เดวิดแปดร้อยแปดสิบแปดบาท อ้าว เดินท่าแปลกๆจังเลยเพื่อน ไปซื้อ ไปซื้อท่าเดินอะไรมาเนี่ย ใครเลเวลเท่าไหร่บ้างเนี่ย ผมเลเวลยี่สิบสาม มาแล้ว ผมไม่ได้เป็นอีกแล้ว เป็นไรมากเนี่ย ผมไม่ได้เป็น Slender Man จะเจอเหมือน Siren Head ไหมเนี่ย เคด่านสุดสนุกครับ มีเพื่อนยืน เอ เอฟ เค อยู่ โห เร็วมาก ทำไมเพื่อนเร็วเร็วจัง Slender Man มาแล้วแอบก่อน ขอแอบตรงนี้ เดี๋ยวแอบตรงนี้ มายังเนี่ย มายังมายัง เขาน่าจะรู้กันแล้วมั้งว่าตรงนี้มันแอบได้ แบบที่อื่นก็ได้ ไม่มีที่ไหนที่จะแอบแล้วเนี่ย เฮ้ย ประตูทางออกอยู่ใกล้ๆเลย ไปก่อน โอ้ย มาแล้วมาอ้ายทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอ เดี๋ยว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  โอ๊ย มาแล้ว มาแล้ว ตกใจหมด แอบก่อน แอบก่อน เดี๋ยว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  คนนี้เป็นเหรอเสื้อแดง ชื่อว่าแวแวแวอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้จักชื่อคนนี้เลย ผมรู้จักแต่ลาฟาแฟมิลี่ ก็คือชื่อผมมาแหละ ส่วนยายายาเขาไม่รู้ว่าใคร น่าจะจากช่องโนพาวิทมั้งถ้าจำไม่ผิด จะมีคนที่ชื่อว่ายายายาอยู่ เพราะว่าตอนที่เล่นตอนที่เขาเล่นสไปเดอร์อะ เขาบอกว่ายายายาน่าจะชื่อตัวเองมั้ง ตอนนี้ผมจำได้ว่าเขาใช้ skin ตัวเองอะ โอเคไปหาที่แอบดีกว่า เดี๋ยวนะ เพื่อนล้มอีกแล้ว เป็นไรมากกันปะเนี่ย ทำไมล้มกันบ่อยจังเลย ฮะ ประตูทางออกก็อยู่ใกล้ๆ โอเค ประตูจะเปิดภายในสองนาที Slender Man อย่ามาทางนี้นะ อืม เฮ้ย งั้นผมแอบตรงนี้แล้วกัน เขาจะรู้กันไหมเนี่ย ผมยังไม่เคยมาแอบตรงนี้เลย part แรกผมเล่นผ่านแล้ว part ที่สองซวยเลยโดนเดดเฟนตี part สามเราจะโดน Slender Man ไหมล่ะ โห part สามนี่ตาแรก Siren Head ฆ่าอะไรกันหมดทุกคนเลย โอเค เดี๋ยวประตูจะเปิดภายในหนึ่งนาที ถ้าผมเล่นผ่านแล้วเดี๋ยวผมค่อยจบคลิปแล้วกันนะ ทีนี้ก็รอประตูเปิดก่อน ประตูอยู่ใกล้ๆเลย ใช่ไหมเพื่อนอย่าลากมาตรงนี้นะ ขอร้อง อย่าลากมา ถ้าถ้าแกลากมาแกต้องช่วยข้าข้าด้วยนะ อ่า ประตูจะเปิดภายในหนึ่งนาที ไม่รู้ว่าประตูมันอัตโนมัติเปิดเองได้เปล่า เพราะปกติแล้ว คนจะต้องมาเปิดประตูอยู่แล้ว ทำไมอันนี้ประตูเปิดเองได้เลื่อนเอง โอเค รอแล้วกัน สี่สิบวิ สามสิบวิ หนึ่งนาที โอเค แอบก่อน เผื่อ Slender Man เขาไม่รู้ อ้าว เพื่อนตาย ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีแอป High Master เลย เพราะของผมต้องใส่รหัส เพราะผมใช้เครื่องพ่อไง มาอัด โอเค ประตูเปิดแล้ว สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย ประตูเปิดแล้ว